ไอ้ท่อนหนึ่งความคิดของผมที่วันนู้นที่สะท้อนมาเพื่ออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันสะท้อนได้ไหมครับว่าสังคมเราเนี่ยมันย่ำแย่ลงไปทุกที สวัสดีครับ ผมนิเวศน์ กันไทยราษฎร์ เป็นนักเขียน เรื่องสั้นนวนิยาย บทความ สารคดี เป็นคนเขียนหนังสือมาตั้งแต่ปี 2507 จนถึงวันนี้ก็ยังเขียนอยู่ แล้วก็เลือกที่จะเป็นนักเขียนอาชีพ มันก็มีเหตุผลมีความบันดาลใจจาก การที่เรารู้สึก กับสิ่งที่เราเห็น รอบๆกาย ในสังคม การบริหารบ้านเมือง แล้วก็ความไม่เป็นธรรม ความไม่ถูกต้องความเอารัดเอาเปรียบ ความไม่เสมอภาค การกดขี่ข่มเหงทุกอย่างที่เห็นในยุคนู้นซึ่งเรียกว่ายุคต้นของการเริ่มเป็นนักเขียนเนี่ย ผมก็รู้สึก นึกว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เอ๊ะมันควรจะต้องแก้ไข รู้สึกนึกคิดไปว่าถ้าแก้ไขซะได้ มันก็ดี แต่ถ้าแก้ไขยังไม่ได้หรือจะยังไม่มีคนรู้ ในฐานะที่ผมเริ่มเขียนหนังสือเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมน่าจะบอกกล่าวสิ่งเหล่านี้ครับ ที่ผมรู้สึกนึกคิดเนี่ย ผ่านงานวรรณกรรม เพื่อเป็นพาหนะ นำไปบอกเล่ากับผู้คนในสังคมด้วยกันความรู้สึกอย่างนี้เรารู้สึกกันมาตั้งแต่ปี 2507 จนกระทั่ง มาถึงยุคนี้นะครับยุคนี้ มันก็ยังอยู่ซึ่งเป็นที่แปลกใจมากว่า เหตุใดไฉนเล่ามันจึงไม่ได้ถูกปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลงไปในทางที่จะพัฒนาขึ้นในเรื่องสั้นหลายเรื่อง ในบทความหลายชิ้นก็เป็นความสุขที่เราได้บอก ความสุขเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะกล่าวแยกแยะได้หลายส่วน เช่นการเขียนถึงพระ ผมก็จะใช้ชื่อเรื่องสั้นคนสีเหลืองเลิกเรียนเด็กสาวๆนักเรียนมัธยมเดินผ่านมาพระก็ไปเกาะหน้าต่างทำเสียงกิ้วก้าวกิ้วก้าวอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วผมอนาจใจให้คุณเป็นพระ ให้แล้วคุณมีพฤติกรรมอย่างเงี้ย คุณอย่ามาบวชเลย มันทำให้ศาสนามัวหมอง คุณมาโกนหัวห่มเหลือง คุณจะเป็นได้แค่คนสีเหลืองอนาจใจอย่าเป็นเลยครับ เมื่อเขียนเรื่องนี้มาในยุคนู้นในปี 07 08 09 เนี่ยคนก็ฮือฮาเฮ้ยนิเวศคุณเอาเรื่องศาสนาพุทธมาเขียนทำไม คุณก็เป็นชาวพุทธ ผมบอกเอาแล้วมันจริงไหมล่ะ เขาบอกมันจริงแต่คุณจะพูดทำไมให้คนอื่นเขารู้เล่านิเวศรู้แล้วก็เก็บไว้ผมบอกเก็บทำไมแล้ว เก็บเพื่อให้คนที่เป็นชาวพุทธเต็มเข้ามาแล้วทำอย่างเงี้ยเหรอก็ต้องบอกออกไป เพราะนั้นผมก็ถูกมองว่าเอ๊ะทำไมเอาเรื่องของในบ้านไปบอกข้างนอกจนถึงวันนี้เนี่ยถามว่าแล้วคนสีเหลืองยังมีอยู่ไหมครับ สังคมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยเปลี่ยนก็ได้อ้าวแต่มันเปลี่ยนที่มันแย่ลงอ่ะวันนี้เราเห็นพระกินเหล้าเลยเอา เห็นพระไปกินเหล้าไปจีบผู้หญิงพระกลางคืนแต่งตัวไปมีความสุขมีความร่ำรวยบนความตั้งใจความปรารถนาดีความศรัทธาของชาวพุทธมันถูกไหมล่ะ คนเราเนี่ยอยากจะมีการศึกษา แน่นอนอยากจะมีโอกาสทัดเทียมคนอื่น เพื่อที่จะกล้าไปยืนหยัด ให้สง่างามได้ในสังคม แต่โอกาสเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่างในหางเครื่อง ผมก็ได้พบว่ามีผู้หญิงหลายคน ที่หาโอกาสที่จะเติบโตในแวดวงบันเทิง แต่เธอก็ทำได้แค่เป็นหางเครื่องผมไม่ได้เขียนอัตชีวประวัติ เราได้แรงบันดาลใจและเรามาสร้างสรรค์เป็นนวนิยายคือรู้สึกนึกคิดนะครับวิเคราะห์แล้วก็มาเติมต่อด้วยจินตนาการจึงได้สร้างเป็นงานวรรณกรรมจะเป็นเรื่องสั้นก็ดีจะเป็นนวนิยายก็ดีทั้งหลายล้วนจะมีเส้นทางเดินมาจากตรงเนี้ยจากความรู้สึกก่อน รู้สึกแล้วก็นึกแล้วก็คิดแล้วก็สร้างสรรค์ออกมาด้วยจินตนาการของเรา สิ่งที่เราเห็นอาจจะเหมือนกับนักเขียนคนอื่น อาจจะเห็นนักเขียนคนนั้นเขาเห็นเหมือนเราแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจินตนาการเนี่ยมันจะเป็นตัวแปร ทำให้งานสร้างสรรค์นั้นออกมาแล้ว คล้ายกันมากคล้ายกันน้อยหรือไม่เหมือนกันเลยนวนิยายหางเครื่องเป็นนวนิยายอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมมีความรู้สึกดีใจที่มันก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ผมต้องการ สิ่งนั้นก็คือต้องการที่จะปลูกฝังให้ผู้หญิงได้เชื่อมั่นตัวเอง ได้มีความกล้าหาญ ได้ก้าวพ้นจากความอ่อนแอท้อแท้แล้วก็ลุกขึ้นยืนเมื่อชีวิตต้องเผชิญชะตากรรมที่เจ็บปวดคือผมเนี่ย มีจุดยืนว่า ชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่า ไอการเพลี่ยงพล้ำการถูกทำร้ายการล้มลงเนี่ย ก็ต้องลุกขึ้น ผู้ชายที่ปรากฏในสังคมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับ ผู้ชายดีก็เยอะ แต่คนก็ไม่ค่อยกล่าวถึงแล้วก็ หลงลืมไปจดจำผู้ชายที่โหดร้าย เอารัดเอาเปรียบผู้หญิงมีโอกาสก็จะต้องเอาเปรียบละสารพัดที่จะเอาเปรียบ จนทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยไม่น่าไว้ใจ นั่นเป็นจุดซึ่งผมช่วยผู้หญิง ได้ไม่มากไปกว่า ที่จะบอกผู้ชายได้ก่อนนะเฮ้ยคุณอย่าเป็นอย่างนั้น แล้วผมจะบอกยังไงล่ะ นั่งคุยกับเพื่อน 20-30 คนมันก็แคบเกินไป ผมจึงบอกผ่านเรื่องสั้นและวนิยาย เช่นเรื่องสั้นชื่อคนแปลกหน้า ผมสร้างตัวละครให้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่น ตัวละครคนนั้นก็คิดแทนผมนั่นแหละ เป็นตัวแทนความคิดของผมว่า เราจงอย่าเป็นผู้ชายที่เอารัดเอาเปรียบผู้หญิง แต่ต้องเป็นผู้ชายที่สร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้หญิง ให้เขายุติหรือเลิกรา หรือผ่อนคลายในความหวาดกลัวของคนแปลกหน้า ท้ายที่สุดเราก็หวังว่าเธอจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยคนแปลกหน้านี้อันตราย เพราะจริงๆแล้วคนที่อันตรายบางทีก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า คือความสุขของคนสร้างงานวรรณกรรม คนแปลกหน้าเป็นเรื่องสั้นที่ผมสร้างขึ้นมา ตัวละครตัวนั้นผู้ชายคนนั้น เป็นตัวแทนความคิดของผมนายนิเวศน์ กันไทยราษฎร์ และผมไม่ทราบว่าผลพวงแห่งความคิดนั้นมันจะไปถึงไหน จะไกลหรือไม่เพียงไร แต่แนวคิดอย่างนั้น จุดยืนแบบนั้นยังไม่อยู่ แล้วผมก็จะปล่อยผ่านงานเขียนไปเรื่อยๆ จุดเริ่มต้นของการเขียนนั้น คือเรามีสำนึก เรารู้สึก นึกและคิดวิเคราะห์ แล้วเราก็สะท้อนความรู้สึกเราออกมา เพื่อบอกให้สังคมได้รับรู้ และบอกให้พี่น้องประชาชน เพื่อนมนุษย์ของเราได้รับรู้ว่าชีวิตควรจะอยู่อย่างไร และสิ่งที่ไม่ถูกวันนี้มันพัฒนามาจากอะไร สมัยยุคนู้น ยุคที่ผมเรียกว่าวันเก่าๆ วันก่อนที่ผมเขียนเรื่องสั้น วันก่อนที่ผมเขียนนวนิยาย มีอีกเยอะแยะครับ ที่วันนี้ ไอ้ท่อนหนึ่งความคิดของผมที่วันนู้น ที่สะท้อนมาเพื่ออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา มาถึงวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนที่มันแย่ขึ้น มันไม่พัฒนาให้ดีขึ้น มันสะท้อนได้ไหมครับว่าสังคมเราเนี่ยมันย่ำแย่ลงไปทุกที งั้นเรื่องสั้นวันนี้ถ้าผมเขียนอีก มันคงหนีไม่พ้น กับเมื่อวานนี้ที่ผมเคยเขียน แต่ก็มีหลายคนเตือนผม คุณจะเขียนแบบนี้เขียนทำไมหยุดเถอะ มันเชยแล้วโบราณแล้ว ผมก็ตอบไปว่ามันก็เชย มันก็โบราณ ก็ไม่ได้เถียงหรอก แต่ว่าผมยังมีชีวิตจิตใจยังมีความคิดอยู่ ขอให้ผมได้ทำงานที่รักเถอะ และผมไม่ได้ทำเพื่อไปประกวดกับใคร ผมทำเพราะว่าผมมีท่อนหนึ่งของความคิดที่อยากสะท้อนออกมาให้คนได้รู้ คนรุ่นใหม่นักเขียนรุ่นใหม่เก่งมาก มีวิธีการนำเสนอดีมาก ตรงนี้ผมอยากจะพูดว่า ณวันนี้เนี่ยผมพบสัจธรรม ผมเข้าใจในวิธีการ แม้ว่าเรายังมีไฟอยู่ แม้ว่าเรายังมีท่อนหนึ่งของความคิดอยู่ อันเก็บมาจากสิ่งที่เราได้อยู่ในสังคม แต่ในเรื่องเดียวกันนั้นที่ผมเคยพบวันนี้ หากเรื่องนี้มันซ้ำซ้อนกับเรื่อง หรือมันซ้ำกันกับเรื่องที่ ผมเคยพบเมื่อวันก่อนๆนะครับ ถ้าเราอยากจะเขียนเรื่องสั้นทำงานวรรณกรรม มันก็มีทางออก วิธีการเล่าเรื่องมันต้องแปลกใหม่ ถ้าเล่าแบบก่อนมันก็เชย เล่าแบบก่อนมันก็ซ้ำซาก ต้องปรับวิธีการเล่าเรื่อง เอาตอนจบมันขึ้นก่อนก็ได้ให้มันมีความซับซ้อนน่าติดตามหน่อยอันเนี้ยก็เป็นกลยุทธ์วิธีเล่าเรื่อง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ผมก็บอกกับตัวเองนิเวศเลยถ้าคุณอยากจะเขียนเรื่องสั้นคุณอยากเขียนนิยายเนี่ย จงปรับกลยุทธ์หาวิธีการเล่าเรื่องที่มันจะ ซับซ้อนมากขึ้นน่าติดตามมากขึ้น เป็นวรรณกรรมที่เป็นนวนิยายที่ผม มีความสุขมากถนนนอกเมือง ผมสะท้อนให้เห็นถึงว่าการพัฒนาเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นและมันเป็นเรื่องดี แต่ในสิ่งที่เป็นเรื่องดีเนี่ยมันได้ซ่อนสิ่งที่น่าวิตกกังวลไว้ด้วย เราไปซื้อที่ดิน เราขยายเมืองให้กว้างขึ้น แล้วก็ตัดถนนออกไป ซื้อที่ดินของชาวบ้านเนี่ยราคาจะยังไงก็แล้วแต่ แต่ชาวบ้านเนี่ยเขามีที่ดินเปล่าๆแล้วที่ดินเปล่าๆนั้นก็ให้คนจน ไปปลูกกระต๊อบอยู่พึ่งพาอาศัยอยู่ไปเรื่อยๆเพราะว่าที่ดินมันไม่ได้ทำอะไร คนจนก็อยู่กับลูกแล้วก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำแต่ทันทีที่มันมีการซื้อที่ดินแล้วตัดถนนผ่านไปดังที่ดังกล่าวเจ้าของที่บอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะอยู่ไม่ได้แล้วนะลุง มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีสิ่งที่เกิดความทุกข์เกิดขึ้นชาวบ้านก็ต้องย้ายไป พาลูกย้ายครอบครัวย้ายไปเรื่อย ไอ้ความเจริญที่มาเนี่ยมันไปผลักไสคนจนให้ต้องย้ายไป ไอ้ความเจริญมันก็ไม่ผิดไอ้คนจนต้องย้ายไปนี้ก็ต้องจำยอม ก็ต้องไปใช้วิธีการไปอยู่ที่อื่นเรื่อยๆไปเพราะนั้นในปรากฏการณ์สิ่งที่เป็นความเจริญก้าวหน้าที่เรียกว่าถนนนอกเมืองเนี่ย มันมาพร้อมกับ การที่ต้องขับไล่คนจน และความสร้างความเดือดร้อนและผมเน้นเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่า เด็กเนี่ยคือผ้าขาวๆซึ่งเราก็พูดกันเรื่อย ไอ้คำว่าผ้าขาวๆแล้วมันคือยังไงล่ะ ผมได้ใส่ไปในนวนิยายถนนนอกเมืองให้เห็นว่า เด็กเนี่ยเขามีความรักต่อกันเขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกัน เขาพร้อมที่จะรักกัน แต่สังคมต่างหากไปกั้นคอก ไปแบ่งแยกว่าเฮ้ยนี่ลูกคนจนเฮ้ยนี่ลูกคนรวยคบกันไม่ได้เด็กเขาไม่เคยคิดผู้ใหญ่ไปคิดแทนเขาหมด ดังนั้นในถนนนอกเมืองเนี่ยลูกชาวบ้าน พอเห็นมีถนนมา เห็นมีบ้าน มาปลูกจะซื้อที่ดินจะปลูกบ้านลูกคนรวยมาขี่จักรยานเล่น ก็อยากจะขี่จักรยานบ้างชีวิตไม่เคยขี่จักรยานไอเด็กที่เป็นลูกคนรวย พ่อจะมาปลูกบ้านอยู่ในที่ดินซื้อใหม่ ขี่จักรยานไปเห็นเด็กที่เป็นลูกชาวบ้านเล่นว่าวไอ้ยะเฮ้ยว่าวดิฉันก็ไม่เคยเล่น ต่างคนต่างก็เจอสิ่งซึ่งไม่เคยเห็นไม่เคยเล่น สบตากันก็รักกัน อยากเล่นว่าวของนายเว้ยเฮ้ยฉันอยากขี่จักรยานไหมเด็กมันก็เริ่มคบกันน่ะ แต่ปรากฏว่า ลูกคนจนบอกอย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับเขา เขาเป็นลูกคนรวย ส่วนไอ้พ่อแม่ของเด็กคนรวยก็เฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งไอ้นี่มันลูกคนจน พาเพื่อนเข้ามาในบ้านพ่อก็บอกเดี๋ยวมันมาขโมยของเรา รู้ได้ยังไง เด็กเขาจะเข้ามาเที่ยวบ้านมาดูจักรยานมาลองขี่มาอะไรความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นด้วยอุปนิสัยใจคอที่ใสสะอาด ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ที่พร้อมจะเป็นมิตรกัน แต่ไอ้ลูกคนรวย ก็ไม่สามารถเป็นลูกเพื่อนกับลูกคนจนได้เพราะไอ้พ่อเนี่ยไอ้คนรวยเนี่ย หรือคุณคนรวยเนี่ยหรือท่านคนรวยเนี่ยไปคิดเอาเองหมดอ่ะคุณไปกั้นคอกอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสะท้อนไว้ในถนนนอกเมือง ผมดีใจที่นวนิยายเรื่องนี้ได้รางวัล แล้วผมดีใจมากกว่านั้น ก็คือ ถนนนอกเมืองเนี่ยพิมพ์หลายครั้ง แล้วดีใจด้วยว่าถนนนอกเมืองเนี่ยถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ดีใจว่าหลายคนอ่านแล้วนำไปอ่านเป็นหนังสือนอกเวลาแล้วนำไปกล่าวขวัญถึง เราดีใจว่าความคิดของเรา ซึ่งผมถือว่าวรรณกรรมทุกชิ้นคือท่อนหนึ่งของความคิดผม ดีใจที่ความคิดของผมนั้น ได้มีคนจับตาดู แล้วคนจำนวนหนึ่งเห็นด้วย เห็นดีเห็นงามด้วยนั่นคือความภูมิใจของนักเขียนนั้นที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นนักประพันธ์นี่ไส้แห้งนะเป็นนักเขียนไส้แห้งนะแห้งก็แห้งสิ ในความแห้งของการที่จะได้เงินน้อยเนี่ยมันได้สิ่งอื่นซึ่งมันมากกว่าเงิน ก็คือความภูมิใจ ภูมิใจที่ท่อนหนึ่งของความคิดหรือหลายๆท่อนของความคิดหลายๆท่อนของความคิดนั้น ได้รับการยอมรับ และมันไปปรุงไปปรับไปพัฒนาสังคมได้พัฒนาจิตวิญญาณของผู้คนได้นี่ต่างหากที่เป็นความคิด นี่ต่างหากที่เป็นความภาคภูมิใจของนักเขียน
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม